สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สิบหก <laughs> โอ้มาบรรยากาศลมหนาวตึงๆพี่น้องนะ ทักทาย เอฟ ซี อ่า ลากินแป้งเพื่อนสิมุนแล้ว ใครชอบตัวไหนบ้างสำหรับเช้านี้เนาะมาตอนสายๆเพิ่งได้แนวทางมากพี่น้องนะมาตอนสายๆ ใครที่รออยู่นะคะสำหรับแนวทางของอ่าเลขลับเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ ยังมี ให้ติดตามได้ทางทีมงานมหาเฮงพี่น้องนะ อ่านะก่อนจะไปดูแนวทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจอ่านะ ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ทางช่องเอามาฝากเอามาแบ่งปัน ผู้ใดก็เด็ดผู้ใดก็คักผู้ใดมักของไผตรงกับเจ้าของบ่ถือ ใจบ่ตรงฝันเจ้าของบ่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ งบน้อยห้ามพลาด ทีมงานอ่า ตามมาให้แล้วสำหรับลับเกาหลีเคยฮือห้าฝ่าปีนมาแล้วพี่น้องนะสำหรับ ลับเกาหลี อ่ะส่วนหลายนี่ เอฟ ซี ติดตามอยู่เพราะว่าแนวทางเพิ่น ให้มาบ่หลายคู่อ่านะบ่เกิน สามสี่ คู่พี่น้อง อ่าคันอย่างหลายก็สี่คู่ นะ บางที่ก็มาเม็ดเดียวคู่เดียวเขาคือเขารุดคือรุดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นจะหมุนแล้วอ่า ผู้ใดที่ กำลังมองหาเอ๊ะตัวใดดีเนาะตัวใดกระดังตัวใดกระเต็มตัวใดกระเกี่ยงตัวใดกระหายาก อ่านะ ลองเบิ่งแนวทางของลับเกาหลีแล้วก็อาจท้ายคลิปนี้เจี๊ยบหนึ่งหกห้าก็จะย้ำแนวทางที่ว่าแม่เพิ่นถืออยู่เบิดปีนะ เอฟ ซี อาจจะ อาจจะรู้จักแล้วล่ะอ่าสำหรับของเพิ่นแม่เพิ่น แม่เพิ่นนี่ถือเป็นลับมีที่มาพี่น้องอ่าลับมีที่มาตัวเดียวฟันสามงวดที่แล้วนะตัวเดียวฟันสามออกของเพิ่นอีหลีเพิ่นให้เจ็ดสามกับสี่สามเป็นเลขสองหางแต่ว่าเพิ่นมีชุดเต็มอยู่ อ่าชุดเต็มแล้วเพิ่นก็จะมาตัดมือสุดท้ายได้มาแล้วพี่น้องนะทีมงานได้มาแล้วนะก็จะรวมในคลิปนี้เลย อ่า นะก่อนอื่นจะกลับมาเมืองแนวทางของลับเกาหลีก่อน ลับเกาหลีนี่สามตัว สามตัวหางเดียวเหรอมหาเฮง
ครับผม
สามตัวนี้ให้มาหางเดียว แล้วก็ จับคู่มาให้อีก ให้ไปกลับอยู่ในนั้นแหละพี่น้องให้ไปกลับอยู่ในนั้นนั่นแหละผู้ใดจีล่อค่อยอ่าลับเกาหลี ไปตามตะลับเกาหลีดอกเจี๊ยบหนึ่งหกห้าอ่านะ ก็ จะปล่อยเช้านี้แล้วนะเขียนก่อนพี่น้อง อ่าลับเกาหลีเนาะ เพิ่งว่างซ้ายไป มหาเฮงเพิ่งได้มา แนวทางวันที่สิบหก หกเจ็ด ของลับเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดตามอยู่ให้มีโชคมีหมานให้เฮงเฮงปังปัง วันที่แล้วเพิ่นว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่าง นะ ก็รอดูแนวทางงวดนี้เอ้ามีคู่ไหนบ้างมาเองสำหรับชุดสามตัว
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่งได้พี่น้องฟังดีๆเก้าแปดหนึ่ง
ครับผม
สามตัวเก้าแปดหนึ่งเข้ากับไปครับน้ำ
หกแปดหนึ่งพร้อมพี่น้อง
โอ้แต่เพิ่นมากเก้าแปดหนึ่ง
อ่า
เก้าแปดหนึ่ง คอยจะเขียนตัวกันน้อยๆให้เพื่อมันกลับหัว หกแปดหนึ่ง ที่แน่ๆแนวทางมาคือเก้าแปดหนึ่งนะ เอฟ ซี สามตัววงไว้เลย จับคู่เดี๋ยวมาให้เพิ่นเพิ่นให้บ่
เพิ่นก็ให้แปดหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ สองศูนย์
โอ้ ตัดออกมาก็จะได้เก้าแปด เก้าหนึ่ง
อ่า
หนึ่งแปด อันนี้ไปตัดออกมาแต่ว่าตัวเมืองตัวใหญ่ๆได้ เอฟ ซี ได้นะเดี๋ยวจะว่าไม่ไม่เขียนให้ไปจับคู่ว่าแต่ว่าชุดแนวทางเพิ่นมากเก้าแปดหนึ่งแล้วแต่ เอฟ ซี สิตัดแบบไหน นะ
หมุนเอาพี่น้อง
อ่า
งวดว่าหันได้ทั้งสี่สามได้ทั้งหกหนึ่ง
โอ้เจ้าของผู้เพิ่นเอามานี่ติ
ครับผม
อืมก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะมาหาเฮงเนาะ
อ่า
อ่าเก้าแปดหนึ่งแล้วก็จับคู่อะไรนะ
สองชุดบ่ กับแปดหนึ่งกับสองศูนย์ครับ
เอา โอ้จับคู่มาให้ตัวใหญ่ๆพี่น้องแปดหนึ่ง
อืม
กับสองศูนย์อย่าลืมกลับเด้อพี่น้องเด้อ วงทั้งสองโตเลยเพราะว่าเด่นๆทั้งนั้น นี่ เอา ลับเกาหลีนะฮะลับเกาหลี สองศูนย์กับ แปดหนึ่งนะ ปล่อยเช้าวัน นี้แหละวันสลากกินแบ่งเพิ่นหมุนนี่แหละ เดี๋ยวจะให้แคปภาพให้ดูชัดๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตามทีมงาน
พี่น้องไปครับเอาพี่น้องเนาะคันว่างบหน่อยกะตามนี้แหละพี่น้อง
เอาเอ็มไม่เจี๊ยบพวกให้อยู่
ไปกับบนล่างเอาเด้อพี่น้องเด้อของขวัญปีใหม่เพื่อได้โชคได้มัน
เมียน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 เอา
อ่าเมื่อเช้าแอดมินโทรไปหาเองพี่น้อง
<laughs> สายตรง
สายตรงเลย
สายตรงมาแล้วนะ
อืม
อ้าวแคปภาพเลยนะ อ่า นี่พี่น้องตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละ แล้วถ้า เอฟ ซี สิตัดแบบไหนนะฮะใครที่จะตามแนวทางของลับเกาหลี ทีมงานตามมาให้แล้วเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าวนมาวนไปอยู่นี่แหละพี่น้องสองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งแปดแปดหนึ่ง อันตัวน้อยๆนี่ประกันไว้ซื้อไอ้พวกกันก็บ่เป็นหยังนะ นอนมึงก็ซื้อกับมีเพิ่นว่า อ่านะคะให้โชคดีเช้านี้เด้อใครเห็นคลิปนี้ เออพี่น้อง จอนี้ก่อนนะจอนี้ซัดว่าพี่น้อง อ้าว แล้วก็ รับมีที่มา
อ่า
มีเฉพาะน้ำทีมงานโจสิไปค้นคว้า
อืม
หามาพี่น้องรับมีที่มา เมื่อนั้นค่อยพ่อเพิ่นมันเอ่อวันที่หนึ่งเพิ่นมาเฮ็ดงานซอยอยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้าน
อ่า
อยู่บ้านลูกทุ่งบ่าวอีสานเพิ่นพุ่นล่ะ อ่านะเพิ่นมาเพิ่นมาพร้อมด้วยเลขเจ็ดสามแล้วก็ สี่สาม
อ่า
ข่อยบ่ได้เขียนมื้อนั้นว่าสิเขียนมันบ่พอสิมีเวลาพี่น้องเพราะว่าอ่ามันอยู่หน้างานเนาะ เว้ากัน เพิ่นว่าแม่เพิ่นมักสามครับพี่น้องนะสามมาแน่จับคู่มาให้มีเจ็ดสามกับสี่สามเท่านั้นออกของเพิ่นอีหลีหลังอ่าเพิ่นประกาศออกมาสี่สาม
อืม
แปดสี่สามบอกมาหาเฮง
แปดสี่สาม
ขึ้นบน อ่า วันนี้ได้มาแล้วสำหรับแนวทางของวันที่สิบหกนี่ ด้าน เอฟ ซี ลืมไปสิย้ำให้ในคลิปนี้พร้อมไปเลยเพื่อเพราะว่าบ่หลาย รับมีที่มากกว่ามหาเฮง
อ่ารับมีที่มา
อ่า
อ่า พระเอกวิ่ง วิ่งศูนย์พี่น้อง เพิ่นวางสั่นเด้อ
นี่วันที่สิบ หก อ่าดูดีๆนะรับมีที่มาวิ่งอะไรนะมหาเฮง
วิ่งศูนย์ครับ
โอ้โหไงรถ
เพิ่นให้มา หนึ่ง สามศูนย์
อ่าหนึ่งสามศูนย์
อ่าแล้วก็ศูนย์เจ็ด
ก็คือ กับศูนย์เจ็ดมาจับคู่ตัวเลยนะ
อ่าก็ตามนั่นแหละพี่น้องแยกเอา
แล้วก็ศูนย์เจ็ดให้ไปตัดเอาเออเอาแต่
อ่า ที่ที่ไง
มีสำนีเนาะมันน่าจะมีสำนีเนาะ
อ่าไม่ทำนี่ครับ
แม่นอยู่
อ่าซื้อลอตเตอรี่ว่าอ่าหนึ่งศูนย์สามยังนี่ก็
โอ้
สามศูนย์นี่ก็หลายใบอยู่งวดว่าสี่สามซื้อหลายใบ งวดนี้ซื้อเอ่อสามศูนย์ ซื้อหลายใบ ลอตเตอรี่พี่น้อง อืม เนาะ
เอ้า มาแล้วรับมีที่มาที่นี่ที่เดียวอันนี้พี่น้อง
อืม อืม
มีที่มาอีนี้นะเพราะว่า เพิ่นเอามาลูกไส้เพิ่นเอามา
อืม
อ่านะคะแคปภาพเลยนะคะแคปภาพเลย เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกัน
ครับ
นะคะ ใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านนะคะ ให้เฮงเฮงมันมัน เด้อพี่น้องเด้อ เงินไหลน่องท่องไหลมา
อืม
น้องมหาเฮงเงินแสนเงินล้านหมดเลยมื้อนี้
เอางวดสุดท้ายของปีพี่น้อง
โอ้ส่งท้ายปีด้วยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็จะไปออกอีกเทื่อปีหน้าบ่
เปิดเปิด อ่าปีหน้าครับ
อ่า
อืม
เอาแคปภาพนะคะหนึ่งสองสามแชะ
อืม
<laughs> อ่า
เอาสองรับก็ชนกันพี่น้องรับเกาหลีกับรับมีที่มาส่งให้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ตรงกันคือศูนย์พี่น้องหนึ่งสามศูนย์เห็นบ่เกาหลีสองศูนย์ศูนย์สองอย่างนั้นแหละ
ค่ะ อ่า ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เนาะ ใครจะแม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแนวทางครับผม
ค่ะติดตามได้ทางทีมงานมหาเฮงนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ